เอาละครับท่านผู้ชมนะก็มาถึงเลเวล 45 กันแล้วนะครับกับ Assassin นะฮะตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนคลาสที่ 3 นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า quest นี้เป็นเปลี่ยน quest class ที่ 3 หรือเปล่านะฮะสำหรับการเปลี่ยนนะครับง่ายๆเลยครับง่ายๆหรือเปล่าวะง่ายๆนี่ครับผมจะให้ดูว่าตั้งแต่ผมเล่นถึง 45 เนี่ยของผมเลเวล 10 ของเขียวเลเวล 30 เลเวล 21 จะบ้าหรือเปล่านะฮะ สำหรับ quest เปลี่ยนอาชีพเนี่ยให้สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นวงเล็บมันจะมีวงเล็บข้างหน้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับก็คือ เหมือนกับว่า quest เนี้ยไปรับได้ที่ตัวหนังสือนะครับหนังสือที่อยู่บ้านคุณยายข้างนอกนะฮะซึ่งหนังสือนี้มันจะบอกว่าให้ไปลงนู่นลงนี่ครับซึ่งก็ลง dungeon มาทั้งหมด5 dungeon ด้วยกันนะคือลงไล่ไล่ไปเรื่อยนะลงมันจะให้ไปลงดันนู้นดันนี้ดันนี้จนครบ5ดันแล้วฮะแล้วก็จะมาจบสุดท้ายที่ นางนมโตนี่ครับแฟนเรานั่นเองนะครับ ก็สังเกตนม <laughs> แม่งโตมากอะ ไม่ต้องส่องด้วยกางเกงในแม่งเห็นทันทีนะมาดูเลยเนี่ยโอเคฮะผมก็จะมาลองทดสอบดูว่ามันใช่ quest เปลี่ยนอาชีพหรือไม่นะฮะลองมาด้วยกัน
시 간은 마 치 물 결 같 아.
โอเคน่าจะใช่น่าจะใช่ แล้วไงต่อวะ เย็บเย็บ อ่ะ
나는 그저
เขาจะ ใช่ครับพี่น้องครับโอ้ยนะฮะเราก็มาถูกทางนะครับ quest เปลี่ยนอาชีพก็อย่างที่บอกนะครับเลเวล 44 นะครับไปรับได้ที่ตัวหนังสือที่อยู่นอกเมืองกับคุณยายนะแล้วพอ มันทำได้ตั้งแต่เลเวล 44 นะโดย quest เนี้ยจะบอกให้ไปลง dungeon ทั้งหมด 5 dungeon ด้วยกันนะฮะสำหรับการสังเกต quest ก็อย่างที่บอกครับมีวงเล็บข้างหน้าและเลเวล 44 นะฮะ
시간이라는 건 한 가지가 아니야.
โดยรับที่ตัวหนังสือนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละอาชีพมี skill อะไรบ้าง อันนี้เป็นการทดสอบอาชีพนะฮะอันนี้อาชีพอะไรวะ อันนี้คืออะไร ฮะ อันนี้
난 언제나 나 자신한테 다른 것.
โอเคเรามาดูอาชีพที่ 1จำชื่อ skill ไว้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ ripper นะครับอันที่ 1เป็น rip โอ้โหยัดแค่ เดี๋ยว ผมขอ test ก่อน อันนี้คืออะไร อันตัวนี้น่าจะเป็น buff อะไรไม่รู้ หมัดไฟยัดแค่ <laughs> ยัดแค่หมัดไฟไหนขอต่อยดิเย็บ อุ้ยไอห่าเย็บ เย็บเย็บเย็บก็ไม่ได้เป็นธาตุไฟนะ รู้สึกว่ามันจะเป็น buff บวกการโจมตีธาตุไฟเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนอันนี้เป็นอะไร ใจเย็นล่างเอากูใจเย็นเฮ้ย อู้หู เป็นการฟันรัวๆนะครับ เฮ้ยอย่างเท่ โอ้ย 2,000% เลยอ่ะเย็ด นี่เป็นการฟันรัวๆนะครับ อ่ะ กลับอาชีพเดิม
시간이라는 건 한 가지가 아니야.
โอเค ยังอันไหนต่อวะ ให้กูงงแล้ว ฮะ
네 행복을 바라고 있어.
เดี๋ยวอ๋ออันนี้คือเล่นต่อ อ่ะ
난 언제나
นอกจากนมโตแล้วผมยังยาวอีก โอ้ย skill ของต่อไปเป็น Ripper เอ้ยไม่ใช่เอ้ย Raven นะครับเป็น skill อลังการงานเป็ดของอาชีพผมเอง โอ้ยนี่เป็นการเรียกรวม สร้างพื้นที่กันเลยทีเดียวไอ้ EX นี่เป็นอะไรที่ประหลาดสุดแล้วอะ ยิงแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะ 30% เหรอแรงขึ้นเหรอผมก็ไม่รู้ว่ะ เอ้ยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลอง ไหนยิง อุ๊ยติดธาตุพิษด้วย เป็นธาตุ dark นะครับ แต่ <laughs> ความแรงนี่ก็ยังมัน ไม่ใช่มันก็แรงแหละแต่ว่า อุ้ย เฮ้ยทะลุเปล่าวะเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่ง ขอลองท่านี้ก่อน สร้างวงเวทหุย เป็น damage over time นะครับ10 วิ แต่ว่าต้องอยู่ข้างในวง อ๋อเหมือนกับว่า บังคับให้ศัตรูอยู่ข้างในวงการโจมตีเรานะฮะก็คือถ้าไปยืนที่มันเป็นรอบๆเนี่ยมันก็สร้างเส้นสนามประมาณนั้น เฮ้ย อู้ อันยะโอ้โหอีกาพญายม เฮ้ยเดี๋ยวขออีกทีเฮ้ยเมื่อกี้ ripper ผมยังไม่ได้ใช้ skill หมัดใช่ป่ะ เดี๋ยวไปลองใหม่เลือกข้อ2โอเค ทำไมเลือดกูลดเรื่อยๆวะ
시간이 라는 건 한 가지가 아니야.
เมื่อกี้ข้อแรกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอ test อีก 2-3 รอบ
네 행복을
โอเค
바라고 있어.
skill ripper เป็น buff ดูไปแล้วเดี๋ยวขอลองต่อยเด้ ขอลองต่อยเปล่าๆอุ๊บเชิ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 บอุ้ยรัวนะครับ ปุ้มโอ้ยเป็นการชาร์จหมัดสำหรับ ripper นั่นก็ธาตุไฟนะครับโดยหลักนะแล้วสำหรับ raven นี่เป็นธาตุมืดนะครับ บุ๊บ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 ปุ้ม โคตรอลังเลย มา แล้วสำหรับ skill นะครับไฟกับมืดนะฮะเลือกเอาได้นะว่าจะเอาอาชีพอะไร โอเคเดี๋ยวเราต้องจำชื่ออาชีพนะเพื่อได้เปลี่ยนให้ถูกส่วนผมจะเป็น raven นะเรื่องจะว่าเห็นความงดงามของโซ่นะครับ แล้วก็อีกาพญายม
시 간이라는 건 한 가지가 아니야.
โอเคเรามาดูชื่ออาชีพกันให้แน่ชัดนะฮะ โดยชื่ออาชีพ raven นั้นจะยาวกว่านะครับชื่ออาชีพ ripper จะสั้นกว่านะฮะ
난 언제나
และ
나 자신을 믿
ripper จะอยู่อันดับหนึ่งนะครับ
다른 것은
raven จะอยู่ เป็นตัวเลือกที่2นะครับ โอเคเราไปดู ผมก็ไม่เข้าใจว่าแม่งเพิ่มความแรงใช่ไหม เยอะทะลุด้วยมันก็ทะลุอยู่แล้วป่าวะ เฮ้ยดูด เราก็สามารถ combo ได้ต่อด้วย เฮ้ย อย่างไวอะ เฮ้ยมันไวมากเลยนะ เราสามารถตั้งดูดปุ๊บ แล้วเราก็ขยับตัวได้ด้วยไปโจมตีด้วยโอ้เยเท่ นะครับก็ความสามารถแตกต่างกันไปนะเราจะไปเปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่า
시 간이라는 건 한 가지가 아니야.
โอเค โอเคกูมั่นใจ
네 행복을
ไป น่าจะกลับไปหาท่านอาจารย์แมวนะเป็นทาสแมวเหมือนกันนะครับเราต้องเป็นทาสแมวครับเป็นทาสแมวทั้งในเกมและนอกเกมเลย ใช่ไหมวะ โอเคนะ <laughs> บอกแล้วครับเป็นทาสแมวครับเพราะว่าได้ berry skill นะฮะแล้วก็เลเวล 45 เปลี่ยนอาชีพได้ berry skill ด้วยงั้นหรือ โอเคเข้าเมืองนะครับเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะได้เป็นอาชีพคลาสที่3แล้วนะฮะหรือว่าเขาเรียกมันกันเรียกกันว่าคลาส2ดีกว่าแต่เราคนไทยคงเรียกติดปากกันแล้วว่าคลาส3นะครับ ไปหาอาจารย์แมว อาจารย์แมวอาจารย์แมว อาจารย์แมวครับ โอเคฮะ ท่านอาจารย์แมว ฮัลโหลแมว เดี๋ยวอย่าตกอย่าตก ตกหาพี่ กูต่อยพี่ตายเลยครับ แมวมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้
이 몸은 기칠기몰
ท่านอาจารย์แมว โอเค เบาๆเบาๆ อ่าฮะ จำไว้นะครับลิป raven ชื่ออาชีพยาวกว่า นะครับชื่ออาชีพยาวกว่า นี่อยู่ขั้นที่2มารี skill บิงบองนะครับกูเปลี่ยนถูกไหม
다음엔
นะครับดูก่อนกูเปลี่ยนถูกไหม
양 발을 만지 게 해주 겠냐?
ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นสร้างวงเวทนะครับรอบตัวพลังโจมตี 1,100 เลยนะ ก็คือบังคับเป็นคล้ายๆเส้นซูโม่นะฮะประมาณว่าให้ศัตรูอยู่ข้างในวงถ้าออกไปนอกวงก็ต้องโดนนะฮะหรือไม่ต้องกระโดดหลบ โอ้ยผมว่าเป็นการ combo ที่อลังการมากนะ ส่วนนี้ EX มันประหลาดว่ะอัพได้ไม่อัพได้ไหม เพราะผมชอบ EX นี่สุดแล้ว นี่คุณดูผมจะให้ดูครับ ปุ้มปักนะครับ รวบแล้วก็เสียบรวบแล้วฟาดอีกทีนึงนะครับคุณเห็นความงดงามของโซ่หรือยังฮะ เรากระจายเรากระจายเป็นยังไงอะ เฮ้ยปาไปเอ้ยสองรอบเหรอ เดี๋ยวก่อนนะปาไป ปากลับ เฮ็ดเด้งสองชิ่งเฮีย เฮ้ยสิบเฮ้ยสิบโอ้โห อันนี้โซ่32นะครับบุ๊บบุ๊บปุ้มนะครับฟาดพื้นอีกทีหนึ่งหลังจาก ที่332 skill ปกติเนี่ยมันไม่ได้ฟาดลงพื้นนะ สำหรับ skill 65 นี้ skill 65 นี้เพิ่ม Dark Element นะครับหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีจาก อะไรนะ ธาตุมืด 10% นะฮะ ก็ถือว่าดีนะ โอเคฮะเราก็เป็น Raven เรียบร้อยแล้วสำหรับใครเป็น ripper ก็เลือกข้อ1นะครับ bye bye แล้วเจอกัน จุ๊บๆรู้เลย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย